วันที่ สองถึงแปด นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันเสร็จ งานวิ่งต่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานวิ่งที่เราตอนแถลงข่าวกันวันนี้นะครับเป็นงานวิ่งที่เราจัดทำเพื่อที่จะหาทุนในการที่จัดงานวีรชนจัดงานลอยกระทงทีปะวารีและประจำวันเพ็ญจัดงานวันค่ายแตกจัดงานวันสงกรานต์ทั้งหมดนี้เราได้ทำงานวิ่งเพื่อจะหาทุนเพื่อสร้างกิจกรรมเหล่านี้บูชาบรรพชนค่ายบางระจันดังนั้นในการที่ท่านมาเที่ยว ทุกท่านที่มาร่วมวิ่งกับเรา ถือว่าท่านได้ร่วมบุญกับทางวัดโพเก้าต้นร่วมบุญกับวีรชนค่ายบางระจันร่วมบุญกับหลวงปู่ธรรมโชติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นที่ชาวบ้านระจันนับถือและเคารพรักก็จะประสาทพรให้กับท่านทุกท่านที่มาที่นี่นับได้ว่ามีแต่คำว่าบุญ และก็ความสำเร็จท่านมาที่นี่มาวิ่งได้เหรียญที่ทำมาจากต้นยางยืนตายพรายเป็นสมบัติตั้งแต่สมัยปู่ย่าวีรชนค่ายบางระจันเรามาใช้ในการเป็นเหรียญให้กับนักวิ่งทุกท่านถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งน่าจะมีครั้งเดียวเพราะต้นยางตรงนั้นเราใช้แล้วแล้วหมดไป ดังนั้นผู้ที่เข้ามาวิ่งในปีนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีโชคดีและเป็นมงคลยิ่ง ท่านเป็นผู้มีบุญขอให้มาวิ่งพร้อมๆกันในปีนี้ครับขอบคุณครับ